สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี ก็อีกเช่นเคยครับ หลังจากที่โรงงานมาเราก็ต้องทำความสะอาดกวาดอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะว่าน้องวัวกินก็ตก กินแล้วก็ตกแบบนี้ครับ เราก็ต้องทำการกวาด น้องวัวเป็นสัตว์ครับ ไม่รู้เรื่องหรอกครับ เขามีหน้าที่กินอย่างเดียว กินไปตกไป แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากกวาดกวาดกองกองไว้ กวาดเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ให้น้องวัวกินเหมือนเดิมครับ ชีวิตหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้นะครับ น้องวัว อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปนานๆครับ จนกว่าจะครบ2 ปีก็ได้ขายออก กินกินนอนนอน แต่ว่าไม่ต้องออนไลน์ครับ ก็เลยอ้วนไปหน่อยน้องวัว ผมก็กวาดอย่างเดียวครับบ่นไปก็กวาดไปอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงครับ มีหน้าที่งาน อย่างที่กวาดๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นงานของเราครับ น้องวัวเขามีหน้าที่กินเราก็มีหน้าที่เสิร์ฟให้น้องวัวกินครับ กินฟาง ฟาง1ก้อนก็ใช้ประมาณ2วันก็หมดครับ1ก้อนก็หนักประมาณ500กิโลกรัมครับ ฟาง1ก้อน น้องวัวกินจุครับ เราใส่1รอบประมาณ4กิโลครับ ต่อ1คอก4กิโลนี่น้องวัวใช้เวลาไม่ถึง20นาทีครับ กินหมด กินหมดแล้วเราก็ทิ้งช่วงห่างสัก20นาทีครับ แล้วก็เติมใหม่อีก เป็นอยู่อย่างนี้ทั้งวันครับ เพราะว่าน้องวัวกินจุ กินได้ทั้งวันครับ กินฟาง พอกินเสร็จเขาก็ดื่มน้ำอุ่นแล้วก็ไปนอน นอน พอได้เวลาตื่นเขาก็ลุกขึ้นมา ก็มากินแบบนี้ครับ หมุนเวียนหมุนวนกันไปแบบนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่กวาดกวาดกิจวัตรก็เป็นแบบนี้นะครับ หมุนเวียน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ งานที่นี่ก็เป็นแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวันครับ กวาดฟางให้อาหารวัว เป็นงานประจำของที่นี่เลยครับ เน้นความสะอาดด้วยครับ อยู่ใต้รางอาหารเราก็กวาดให้สะอาด เหมือนกับว่าแขกไปใครมาจะดูสะอาดตา ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย จะเจรจาการงานสิ่งใดก็สมความปรารถนาครับ มีแต่คำว่ารวยๆรวยๆเท่านั้นครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิป